หูยาวกากซากครับนะ มาใหม่ครับนะพี่โจจับไปหน่อย
มาใหม่ครับตัวนี้แม่แม่โบแดงครับ
แม่อะไรเดี๋ยวจับจับเลยครับจับไปจับจับจับเขาไว้นะครับ
โบแดงครับ
โอเค แม่โบแดงนะครับนะ ดึงออกมาเลยนะฮะดึงดึงหลอดมาเลย นะครับ แม่โบแดง อ่าเอาออกมาเลยนะครับนะ หูยาวกากซากนะครับนะ นี่เลยนะครับนะ หูยาวกากซากนะครับนะ โอ้ยครับเบื้องตั้งกระบาลครับพี่โจดึงไว้ นะตาสวยนะครับนะ เป็นงัวที่เอ่อนะครับนะหนาสวยนะครับนะดั้งสวยนะครับดั้งตัวนี้นะครับกระบาลบนก็ดีนะครับ แล้วก็ตาไม่ ตาไม่ลึกนะครับนะตาไม่ลึกนะครับ เรื่องใบนี้นะครับนะหูยาวกากซากอ่ะให้ดูครับนะนี่เลย นะครับ แม่โบแดงนะครับ
ครับผม
นะครับ นะสวยมากนะครับเอ่อตัวนี้เป็นเอ่อลูกสาวใครนะครับตัวนี้
มาริโอบวกเจ้ารักครับ
อ๋อ มาริโอบวกเจ้ารักครับจะโต ตัวเนี้ย นะครับหูยาวกากซากเลยครับ ใบเยอะมากครับตัวนี้นะครับ นี่ดั้งคมเม็ดสีดีด้วยนะครับ ถ้าถ้าสายหูนี้ตัวนี้นะครับนะสุดๆเลยนะครับนะ นะหูยาวมาก อ่าพี่โจ แล้วก็นี่นะครับนะ นะหูยาวนะฮะ
<laughs> นี่แหละ
ยัดเข้าไปถึงบ่าเลยนะครับ แล้วก็เป็นวัวที่ใบใบกว้างนะครับนะใบกว้างมาก ใบกว้างมากอ่ะพี่โจจับไว้ให้หน่อยตัวนี้ นี่นะครับนะว่าเป็นใบ ที่แรกวันใบตองกรุงว่าแม่ครับนะปานใบตองกล้วยครับ <laughs> มันยาวมันนั่นหลายโอเค นี่คือโบแดงใช่ไหมครับนะฮะเป็นมาริโอบวกใครนะครับ
ครับแม่บัวแดงครับ เอ่อเจ้ารักครับ
มาริโอบวกเจ้ารัก เอ่อตอนนี้สถานะครับ ตัวนี้สวยครับใช่สวยมาก
เอ่อเพิ่งผสมได้เดือน สามสิบสามสิบสามสิบเอ็ดวันนี้พี่
เอาตีโอ้ย
ครับผม
นะตัวทองเลยเลยท่านนะ นะครับ แต่อันตราซาวผมพังเมื่อนี้บ่ได้อันตราซาวมานะนะครับทรงสอบยูจีนนะครับ นะ โอ้ครับนะดูครับนะหูยาวกากซากครับนะถูกใจสายหูแน่นอนแบบนี้นะครับ ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ราคาคุยหน้าคอกพี่
อ๋อตัวนี้นะฮะขอราคาคุยหน้าคอกแล้วกันนะครับนะหรือว่าก็โทรมาแล้วก็
หน้าคอกเลยครับ
inbox มา
ครับผม
เอ่อเฟซชื่ออะไรนะครับ ช่องทาง
บรรจงศักดิ์สลิตาชานนท์ครับชื่อเฟซครับ
บรรจงศักดิ์ ศิริตา
สลิตาชานนท์ครับ
ชานนท์นะครับนะนี่เลยนะฮะตัวนี้พี่โจบอกว่าเลี้ยงยาวๆ
ครับผม
ตัวเนี้ยนะไม่ขายนะเอ่อราคาไม่โดนใจก็นะถ้าได้ถ้าได้ราคาราคาจูนกันได้การซื้อขายเกิดขึ้นแน่นอน
<laughs> ได้ราคาก็ขาย <laughs>
ถ้าราคาไม่โดนใจ
ไม่เยอะครับตัวนี้ไม่เยอะพี่ไม่เยอะไม่เยอะ
ก็จะเลี้ยงต่อไปไม่เยอะ
แบ่งครับไม่เยอะครับแบ่งแบ่งกันได้ครับแบ่งแบ่งกันได้แบ่งได้พี่
เอาแย้มมาแล้วไม่เยอะ นะแบ่งได้แต่ว่าขออุบไว้ก่อน
ครับคุยกัน
โอเคนะครับนะตัวนี้ก็แม่โบแดงเนาะ
ครับผม
นะหูยาวกากซากครับนะ